รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ผู้มีปัญญาแม้คราวตกทุกข์ได้ยากก็หาสุขได้
ขอเจริญพร ญาติโยมทุกท่าน อาตมาภาพ มาวันนี้ก็จะ บอกบุญเรื่องงานของประจำปี งานประจำปีหลวงปู่เมะจารุวาโจ ซึ่งตรงกับวันที่ 20 มีนา พ.ศ. 2559 ในงาน จะมีการหล่อรูปเหมือนหลวงพ่ออดีตเจ้าวาด หลวงปู่เมะจารุวาโจ ก็ขอเชิญคณะลูกศิษย์ลูกหา มาร่วม มาเป็นสายทานศรัทธา ร่วมหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อให้สำเร็จ และในงานนั้นยังมีพิธีการ ปลูกเสกพุทธาภิเษก เหรียญหลวงพ่อชุบ หรือหลวงปู่ชุบวัดวังกระแจะ ที่ท่านเป็นพระเกจิ กำลังดัง ก็ท่านมีความเมตตา อนุเคราะห์ จะออกเหรียญให้วัดแก่งหลวงเพื่อสมทบทุนในการสร้างพระธาตุเจดีย์ที่อาตมาภาพ ก็ได้ ดำเนินการสร้างไปปีกว่าๆแล้ว ดังนั้นยังขาดทุนทรัพย์ อีก นับจำนวนไม่น้อย ก็ใช้เสียงนี้บอกกล่าวเล่าสิบไปยังสาธุชนทุกท่านที่มีจิตศรัทธาใจศรัทธา ที่จะร่วมด้วยช่วยกัน บริจาคอิฐหินปูนทราย ในการสร้างพระธาตุเจดีย์ณวัดแก่งหลวง ตำบลเกาะสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี อาตมาก็มี จุดประสงค์ที่จะสร้างเพื่อรำลึกนึกถึงตอบแทนคุณครูบาอาจารย์ที่ได้สร้างวัดสร้างวาและเป็นเอกลักษณ์ให้แก่ชุมชนตำบลเกาะสำโรงและเป็นสถานที่ ในการปฏิบัติธรรม อีกประการหนึ่งก็คือ เป็นพุทธบูชา ในการที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุบนยอดเขาวัดแก่งหลวง ตอนนี้ก็ได้ดำเนินงานมา พอ เป็นระยะเวลาพอประมาณแล้ว แต่ว่าก็เนื่องด้วยขาดทุนทรัพย์ จึงไปขอความเมตตาจากหลวงพ่อ ชุบวัดวังกระแจะ ท่านก็มีเมตตาในการที่จะ ออกเหรียญเพื่อสมทบทุนในการ จำหน่ายสมทบทุนในการสร้างพระธาตุเจดีย์ มีพิธีใหญ่ในวันที่ 20 มีนา 2559 ซึ่งอีกไม่กี่วันนี้ ก็จะมีการพุทธาภิเษกรูปเหมือนของ เหรียญของท่าน รุ่น คุ้มภัยเมตตามหานิยม ดังนั้นคณะลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อเมฆก็ดี หลวงพ่อชุบวัดวังกระแจะก็ดี ก็ขออนุโมทนา ในการที่จะจับจองเป็นเจ้าภาพ บูชา เหรียญหลวงพ่อเพื่อสมทบทุนในการสร้างเจดีย์ หรือว่าญาติโยมทั้งหลายที่มีจิตศรัทธาที่จะร่วมสร้างพระธาตุเจดีย์ด้วยการบริจาคอิฐหินปูนทราย หรือว่าปัจจัยในการก่อร่างสร้างองค์พระธาตุมาติดต่อบริจาคได้ทุกเมื่อ ในงาน ในครั้งนี้เรามีการ กองบุญกองกุศลให้โยม สาธุชนทั้งหลายได้ ทำกัน หลายกองอาทิเช่น 1. สร้างองค์พระธาตุ 2. สร้างหอ ห้องปฏิบัติ สร้างห้องปฏิบัติพระกรรมฐาน 3. สร้างห้องน้ำ อย่างนี้ญาติโยมสามารถที่จะจองเป็นกองเป็นกอง จองเป็น สิ่งที่เราต้องการที่จะ สร้างได้ตาม เจตนา ของเราเอง ดังนั้นถ้าโยมมีจิตศรัทธาที่จะสร้างห้องน้ำสักหลังก็สามารถติดต่อแล้วก็ร่วมบุญได้ แล้วก็ทางวัด และคณะกรรมการก็จะเขียนชื่อนามสกุลของท่านติดไว้ และส่วนท่านใดที่มีความประสงค์จะ จอง จะจอง พระเครื่องหลวงปู่ชุบ เป็นกิฟต์เซตเป็นชุดใหญ่ชุดละ 60,000 บาท ในชุดนั้นก็ประกอบไปด้วยเหรียญทองคำ น้ำหนัก เกือบ2 บาท 1 เหรียญเหรียญเงิน 1 เหรียญเหรียญอัปปาก้า3 เหรียญแล้วก็เหรียญทองเหลืองทองแดงทั้งหมดรวมแล้วในกิฟต์เซตประมาณ 40 เหรียญเพื่อจะนำมา สมทบทุนในการสร้างพระธาตุเจดีย์และจากนั้นทางวัดเราก็จะ ให้สิทธิ์ของญาติโยมที่จองเป็นเจ้าภาพใหญ่ บันทึกเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรติดป้ายติดผนังว่าท่านได้ร่วมกันสร้างพระธาตุเจดีย์อาจจะ มีความจำนงว่าขอจองเป็นเจ้าภาพห้องน้ำขอจองเป็นเจ้าภาพ องค์พระ หรือว่าขอจองเป็นเจ้าภาพสร้าง พระพุทธรูปอย่างนี้เป็นต้นเพราะทางวัดเรา ต้องการที่จะสร้างพระพุทธรูปประจำวันเกิดทั้ง8องค์ตอนนี้เมื่อปีที่แล้วได้หล่อไปแล้วองค์หนึ่งก็ยังขาดอีก7องค์7องค์นี้ก็เป็นพระประจำวันเกิด เหลือวัน อาทิตย์จันทร์อังคารพุธศุกร์เสาร์ถ้าท่านใดมีความประสงค์จะจองเป็นเจ้าภาพในการหล่อพระ ปีไหนก็ได้ที่เรามีความพร้อมก็สามารถที่จะติดต่อประสานงานมาที่วัดแก่งหลวงโดยตรงโดยทางวัดจะจัดประรำพิธี ไว้รอรับ สายทานศรัทธาท่านให้ท่านได้มาหล่อพระถวายที่วัดแก่งหลวง ดังนั้นก็ยังขาดอีก7ปางผู้ใดมีศรัทธาที่จะสร้างถวายก็สามารถติดต่อได้ทุกเมื่อ หรือว่าจะสมทบทุน โดยการโอนปัจจัยมาสู่ ทางวัดก็เดี๋ยวจะ มีหมายเลขบัญชีและ หมายเลขธนาคาร บัญชีธนาคารให้โยม ได้ทำบุญตามศรัทธา ญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่สามารถ มีความสนใจที่จะมาร่วมบุญร่วมกุศลในวันที่ 20 มีนา 2559 ก็สามารถเดินทาง มาที่วัดแก่งหลวงได้ โดยที่ ถ้ามารถประจำตัวก็หันหลังให้ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ขับตรงมาเส้นทาง กาญจนบุรีด่านมะขามเตี้ยประมาณ 10 กิโลเมตร วัดก็จะติด ถนนผ่านอบต.มาก็จะเห็นวัดประมาณ 10 กิโลเมตรหรือว่า มาทาง รถ ประจำทางก็สามารถ นั่งรถสายเมืองกาญด่านมะขามเตี้ยผ่านหน้าวัดพอดี โยมก็สามารถมาร่วมบุญได้ หรือว่าจะ บริจาค จะทำบุญแผ่นทองโดยส่งผ่านไปรษณีย์ มาสู่วัดก็ยินดีกับสาธุชนทุกท่านสามารถที่จะส่งมาร่วมบุญกันได้ ขอเจริญพร ญาติโยมท่านใดที่มีความสนใจจะจองเหรียญหลวงปู่ชุบวัดวังกระแจะก็สามารถจองได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หรือท่านใด จะจอง ร้านค้าพ่อค้าแม่ขายทั้งหลายจะจองร้านค้าเพื่อมาออกบูธร้านค้าก็สามารถมาจองได้วันที่ 1 มีนา 2559 เป็นต้นไป ตั้งแต่เวลา 9:00 น. ถึง 17:00 น.
ค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ